ครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับมาพบกับช่องความเชื่อ Channel นะครับ วันนี้เรามาดูสถิติหวยย้อนหลังนะครับ เดือนกันยานะครับ ประจำงวด สิบหก กันยา สองห้าหกสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันนะครับ เดือนกันยานะครับ งวดที่ สิบหก กันยา สองห้าหกสี่ นะครับ อ่า สิบหก กันยานะครับ ปี ห้าเจ็ด นะครับ บนออก สองหกเก้า นะครับ ล่าง สามสิบห้า นะครับ งวดปี ห้าแปด นะครับ บนออก หนึ่งสี่แปด ล่าง ศูนย์หก นะครับ งวด อ่า ปี ห้าเก้า นะครับ บนออก หกห้าศูนย์ นะครับ ล่างออก สี่สอง นะครับ งวด ปี หกศูนย์ นะครับ บนออก หนึ่งสี่สาม ล่าง เจ็ดหนึ่ง นะครับ งวดของปี หกหนึ่ง นะครับ บนออก เจ็ดหกศูนย์ ล่าง เจ็ดเก้า นะครับ และงวดปี หกสอง นะครับ ออก สามแปดแปด นะครับ ข้างล่าง แปดห้า นะครับ และงวดปี อ่า ปัจจุบันนะครับ ปี สองห้าหกสาม นะครับ ออก ศูนย์แปดสาม ข้างล่าง ห้าเจ็ด นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูเลข อ่า ที่มาเยอะที่สุดนะครับ ในเดือนกันยานะครับ บนนะครับ ก็จะเป็นเลข สาม นะครับ มาถึง สิบสาม ครั้งนะครับ รวมหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เลขต่อมาก็จะเป็น เลข หก นะครับ หลักสิบหลักหน่วยนะครับ มาถึง สิบ ครั้งเลยนะครับ และเลขสุดท้ายนะครับ จะเป็นเลข แปด นะครับ มาถึงหลักสิบหลักหน่วยมาถึง สิบเอ็ด ครั้งเลยนะครับ แต่เรามาดูนะครับ อ่า ที่มาคู่กันนะครับ จำนวน สาม ครั้งนะครับ เยอะที่สุดคือจะเป็นเลข เก้าเจ็ด นะครับ และ สอง ครั้งนะครับ ก็คือจะเป็นเลข หนึ่งศูนย์ สามสาม สี่สาม สี่แปด ห้าศูนย์ และ แปดสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ต่อนะครับ เลข อ่า หลักครับ ล่างนะครับ หลักสิบหลักหน่วยนะครับ เลขที่มาเยอะที่สุดนะครับ จะเป็นเลข ห้า นะครับ มาถึง สิบสอง ครั้งเลยนะครับ หลักสิบหลักหน่วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น อ่า เลขสองนะครับ หลักสิบหลักหน่วยมาถึง สิบ ครั้งนะครับ และ เลขหกกับเลขเก้านะครับ หลักสิบหลักหน่วยมาถึงรวมกันแล้วได้ถึง เก้า ครั้งเลยนะครับ และเลขมาที่จับคู่กันนะครับ ที่มาบ่อยก็คือ เลข เจ็ดเก้า ห้าแปด นะครับ มาถึง สาม ครั้งเลยนะครับ มาเยอะมากเลยนะครับ จาก อ่า สถิติของเดือนกันยานะครับ ครับแล้วเรามาดูนะครับหวยไทยรัฐนะครับงวดสิบหกกันยายนสองห้าหกสี่นะครับ เลขที่ให้มานะครับมีหนึ่งห้าเก้า สองเจ็ดนะครับจับได้ห้าเก้านะครับ สองเจ็ดนะครับ และ ห้าเจ็ดนะครับ เลขสวยพอสมควรเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่าอันนี้จะเป็นบางกอกทูเดย์เดลินิวนะครับไทยไทยราชนะครับแล้วก็เด่นห้า นะครับเจ็ดห้าเก้านะครับจับได้นะครับ ห้าเก้าเก้าห้าเลยนะครับก็จะเป็น เลขที่สวยพอสมควรนะครับอันนี้ก็ถ้าใครชอบก็ลองลองจับดูนะครับของบางกอกทูเดย์เดลินิวไทยราชนะครับ เขาก็ให้เลขมาก็แม่นพอสมควรเลยนะครับ ก็ลองจับดูนะครับท่านที่ชอบนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ในส่วนของ คนชอบส่วนตัวนะครับ ให้นะครับ งวดสิบหกกันยาสองห้าหกสี่นะครับให้ สี่แปดห้านะครับศูนย์ สามเก้านะครับ ให้สวยพอสมควรเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอาอาจารย์โก้ยนะครับให้บนนะครับวิ่งเจ็ดวิ่งห้านะครับ มี เจ็ดสอง เจ็ดสาม ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสามนะครับล่างให้สามแปดนะครับ สามสี่ สามห้า สามเก้า แปดสามนะครับ เลขที่อาจารย์โก้ยให้มานะครับวงตัวแดงไว้ให้นะครับ และในส่วนของอ่า อันนี้นะครับก็จะเป็นให้มาคือสองหกหนึ่ง เจ็ดสี่ศูนย์ สามหกหนึ่ง เก้าหกหนึ่งนะครับ สองตัวบนให้หกหนึ่ง สี่ศูนย์นะครับสรุปล่างนะครับ ให้ อ่าหนึ่งเจ็ดนะครับในงวดของวันที่สิบหก กันยาสองห้าหกสี่นะครับก็สวยพอสมควรเหมือนกันนะครับ ครับในส่วนของไม่ออกให้รู้ไปนะครับ อ่า ให้บนนะครับ สี่สาม เก้าสี่ สองสาม สองเก้านะครับตัวเด่นนะครับ และล่างนะครับให้เด่นแปดแปด สี่ศูนย์ สี่ห้าและห้าแปดนะครับ ไม่ออกก็ให้มันรู้ไปนะครับก็ลองดูนะครับลองเผื่อชอบนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับชอบก็ลอง ลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับ สองตัวบนตรงๆนะครับสิบหกกันยาสองห้าหกสี่นะครับให้ศูนย์ หก ศูนย์เก้า หนึ่งหก หนึ่งเก้านะครับแบ่งปันฟรีๆนะครับ อันนี้ก็ เข้าบ่อยเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดชอบก็ลองไปเสี่ยงดูเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า เลขลับเฉพาะวงในนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยานะครับ ให้ห้าเจ็ดนะครับ ตรงเลยนะครับ แต่เป็นตัวกลับเหมือนกันนะครับ แต่ก็ถือว่าให้ถูกนะครับ ในส่วนของสิบหกกันยานะครับ บนล่างนะครับ ให้ สองหก สองเก้า สามหก สามเก้า นะครับ ก็สวยอยู่นะครับ ก็ลองไปเสี่ยงดูนะครับ เผื่อชอบนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ ต้นฉบับนะครับ บิลเงินสดนะครับ งวด สิบหก กันยานะครับ สองห้าหกสี่ นะครับ บนแปะให้ แปดห้าเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ด เก้าห้าศูนย์ แปด สามแปด นะครับ สองตัวให้ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ สามแปด นะครับ ล่างนะครับ ให้ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ นะครับ อันนี้แบ่งปันกันนะครับ ของ บิลเงินสดต้นฉบับนะครับ ก็ ท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์ กดติดตามกับช่องความเชื่อ Channel ด้วยนะครับ เอ่อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของผมเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ